น้ำ ปรุงอะไร พริกเนี่ยไก่มั้งเนาะ
กินก่อนดิพ่ออย่าเพิ่งปรุงหมด
อ๋อเนี่ยน้ำจิ้มไก่อะไร
ชิมก่อนอย่าเพิ่งปรุง
น้ำส้ม ไม่เชื่อนาลีหรอกครับผม ขี้เกียจปรุงบ่อยๆโอเคครับเรียบร้อยฮะนี่ก็ ที่ในชุดขาหมูเขาจะมีนี่ให้ด้วยนะหยิบได้เลยครับ
ขอต้นหอมด้วย
กระเทียมนะพิถีพิถันนะ กระเทียมดำๆก็ไม่มีให้นะเขาก็ดูเป็นหัวหัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็กินกับขาหมูได้นะครับ เรียบร้อยก็เราก็พร้อมที่จะกินแล้วครับ มื้อนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะ จังหวัดชุมพรนะครับ ผมจะเริ่มกินตั้งแต่อันแรกนี้ ผมเริ่มกินข้าวหมูแดงก่อน เอาไม่เอาดิเขาเอาขาหมูไว้ตัวใหญ่กว่าต้องกินขาหมูก่อนครับเพราะขาหมูอยู่บนสุดฮะ
ก็กินข้าวเหนียว